<laughs> เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนั้น สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแพรอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนาะก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะคะ แค่มาลองตัวนี้เฉยๆ เป็นรองพื้นเนื้อ Nude and Matte ของ Cathy Doll นั่นเองนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น Skin Fit Nude Matte Foundation นะคะ ที่เขาออกมาได้สักพักแล้วแหละแต่ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ ซึ่งผิวที่ได้วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้แบบมาเจอกันบ่อยๆนะจ๊ะ ก็ช่องแพมก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับรีวิวนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เออเออประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนหน้าสดกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะ ก็ไปเจอกันหน้าสดเลยค่ะ วาร์ปมาเจอกันในเวอร์ชันหน้าสดแล้วนะคะ ทุกคนก็ ดูรอยสิวสิใช่เลย <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ แพรจะลองเป็นตัวนี้เลย เป็นตัวใหม่ที่แพรเพิ่งได้มา ซึ่งมันออกมานานแล้วแหละ แต่ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยตะเดน Cathy Doll นะคะ ตัวนี้เป็น Skin Fit Nude Matte Foundation เป็นสี ศูนย์สอง Light Beige เหมาะสำหรับคนผิวขาวเหลือง ฉันเป็นคนผิวสองสี ซึ่งมันไม่น่ารอดแน่นอน แต่มันหาสีอื่นไม่ได้แล้วอะทุกคนก็เลยแบบเออสีนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้นะเขาบอกว่าปกปิดติดทนกันน้ำเกลี่ยง่ายแล้วก็สบายผิวนะคะ เคลมมาถึงห้าอย่างเลย เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะจ๊ะ เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็เวลาเกลี่ยเนี่ยค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ แต่ว่าสีอะดูดิ มัน <laughs> เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะคะ อย่างที่เข้าใจกัน แต่ต้องบอกว่าเวลาเกลี่ยไปสักพักอะมันจะเริ่มแบบเฟดสีลงนะ ก็ไม่ได้แบบเข้มแบบเมื่อกี้นะคะ เห็นไหม มันก็คือไปได้ เดี๋ยวจะลองลงให้ดูกันครึ่งหน้าก่อนนะคะ เนี่ยพอทาแบบน้อยๆ มันก็ดูแบบไม่ขาวเกินไปนะ วันนี้นัดกับเพื่อนไว้จะไปกินหมูกระทะเอ้ยไดกัน ก็เลยแบบเออมาทำคลิปลองตัวนี้สักหน่อยนึง อยากรู้ว่าเขาจะคุมมันได้ไหมนะคะด้านนี้คือด้านที่ลงกับด้านนี้คือด้านที่ไม่ได้ลงนะคะทุกคน ซึ่งเห็นความแตกต่างก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะคะ เพราะว่าด้านเนี้ยเขาจะกลบพวกรอยคล้ำได้หน่อยนึง แต่ว่าด้านเนี้ยก็คือเป็นผิวที่ค่อนข้างป่วยนะคะ รู้สึกแบบโอ้ฉันทำไมผิวหน้าฉันเป็นแบบนี้ช่วงนี้ เนื้อรองพื้นตัวเนี้ยเวลาเกลี่ยค่อนข้างเกลี่ยง่ายเลยนะคะ แล้วกลิ่นมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ กลิ่นมันแบบเบาๆมากเลยอะทุกคน อันนี้ชอบมากเลยไม่ค่อยมีกลิ่นเลย โอเคเดี๋ยวลองสองด้านนะคะ ตอนนี้แพรลงสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะซึ่งเท่าที่แพรเห็นเลยตอนเนี้ยคือ มันไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรขนาดนั้นนะคะยังต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่นะคะแต่ว่าพวกรอยดำรอยคล้ำเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยได้ให้มันดูบางแต่ว่าถามว่าปิดไปเลยได้ไหมบิวรองพื้นตัวนี้เพิ่มเราไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ได้ไหมอันนี้ก็ไม่ได้ผิวที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นไหม ว่าเขายังเห็นรอยอยู่เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวแพรไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะแพรแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็มีการใช้คอนซีลเลอร์กลบไปอีกรอบหนึ่งนะคะก็เนียนขึ้นแล้วก็ช่วงตาด้วยนะคะก็จะมีความแบบสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะไป กินหมูกระทะกันซึ่งอาจจะเก็บบรรยากาศแบบเล็กๆน้อยๆมานิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปปิดคลิปกันในช่วงท้ายคลิปนะคะเราจะได้มาดูกันว่ามันจะคุมมันได้ยาวนานขนาดไหนนะคะวันนี้ก็เนี่ยหลังจากที่ลงด้วยตัวเนี้ยไปอ่ะยังไม่ได้เซ็ตแป้งนะคะเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเขาจะคุมมันอะไรยังไงเนาะซึ่ง เดี๋ยวไปกันค่ะไปเลยค่ะหิวแล้วไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ถึงร้านแล้วนะคะทุกคนขอกินก่อนละกัน ลิปมีหลุดหน่อยแต่ว่าไม่ค่อยเลอะพวกรองพื้นนะก็โอเคอยู่นะยังอยู่นะจ๊ะ ดูน้ำจิ้มดิคือมันปังอะแกร้านเนี้ย อุ้ยน่ารักอะคือมันได้แน่นอนเหรอปอ อุ้ยมันน่าอันนี้สินี่นี่คือสี่สิบบาทเหรอ แล้วคือเราก็จะได้ตามนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยน่ารักว่ะ อ๋อ น่ารัก
นี่ผีเสื้อได้ตัวไหนวะตัวนี้
นี่เหรอ อืมเสื้อตัวนี้สวยจัง กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณ เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีจ้ะตบมือให้กับความมาราธอนของหนังหน้าดิฉันด้วยนะจ๊ะลองกันไปตั้งแต่กี่โมงก็ไม่รู้นะหน้าตอนนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็ถือว่ามันไม่ได้มันมากนะทุกคนก็จะรีบปิดคลิปนะบัดนาวนะคะเดี๋ยวจะลองแผ่นซับมันนะคะลองซับให้ดูนะว่าหนึ่งแผ่นตรงนี้นะคะจะสามารถซับหนังหน้าของดิฉัน ได้ไหม ตอนนี้พาซับหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็หน้าไม่มันแล้วนะทุกคนซึ่ง มันควบคุมความมันได้ดีมากเลยนะดูดิ นี่คือทางหน้าของแพรอะใช้แค่แผ่นเดียวแล้วยังเหลือๆด้วยอะดูดิ คือเฮ้ย คุมมันได้ดีเลยนะคะ Cathy Doll Skin Fit Nude Matte Foundation นะคะก็ไปหาดูได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะจ๊ะตัวนี้รู้สึกจะขายที่ สามสิบเก้า บาทสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วเวลากดกระดิ่งอย่าลืมกดรับข้อมูลทั้งหมดจากช่องด้วยนะคะจะได้กลับมาเจอกับแพรบ่อยๆนะจ๊ะงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะคลิปหน้าจะทำอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะคะทุกคนกันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย